สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า BYD Dolphin นะครับ รีวิวจากผู้ใช้งานเองนะครับ ก่อนหน้านี้ผมใช้รถน้ำมันเป็นสัดส่วนใหญ่ ตอนแรกอะผม Anti มากกับการที่จะใช้แบบรถไฟฟ้า และยิ่งเป็นรถไฟฟ้าจีนอะเพราะว่าในตอนช่วงแรก ๆ ที่รถไฟฟ้าเข้ามาทำตลาดอะประเทศไทยต้องยอมรับว่ายังไม่ได้เปิดกว้างขนาดนั้น ยังไม่มีหัวชาร์จที่เป็น Official ออกมาเยอะขนาดนี้ แบบทุกวันเนี้ยคือเขาจะมีหัวชาร์จEV station มีของนู่นของนี่ของนั่น ใช่แต่ก่อนไม่มีผมก็เลยไม่กล้าซื้อในช่วงแรก ๆ ที่มันออกมา ตัดสินใจมาซื้อรถคันนี้เพราะว่า เราเองอะอยากได้รถที่มันประหยัด อันดับแรกเลยคือเราคิดว่ามันประหยัด แต่พอผมได้รถคันนี้มานะครับ ประหยัดในเรื่องของน้ำมันก็จริง ไฟฟ้าชาร์จทีนึงก็ไม่เท่าไหร่300-400 200-300คันนี้ผมได้มาทั้งหมดประมาณ 3 อาทิตย์หน่อยๆ ตอนนี้ยังเป็นป้ายแดง 3 อาทิตย์เนี้ยผมใช้งานรถทุกวันเนี่ยรถตอนนี้วิ่งมา 4,173 กิโล ผมขี่จากนนทบุรีมาสยามทุกวันนะครับ ไปกลับ ผมรู้สึกว่ารถคันนี้มันทำให้ผมแบบเพลินในการขับรถมากแบบหน้าจอนู่นนี่นั่นเล่นอะไรก็ได้ ผมรู้สึกผมชอบแล้วก็สะดวกสบาย เพราะว่ามันจะมีโหมด อันนี้เราไม่พูดถึง spec sheet หรืออะไรเลยนะครับ ไม่ต้องไปนึกถึงตรงนั้นเลย เพราะว่าผมซื้อรถคันนี้ผมไม่เคยดูอะไรเลย ไม่เคยลองเลยด้วยซ้ำปรากฏเราซื้อมาแล้วเราขี่เราชอบ เพราะว่ามันเพลินมาก แล้วก็ไม่ต้องมานั่งคิดว่าแบบโอ้โหไปตรงนั้นตรงนี้ต้องเติมน้ำมันเท่าไหร่ อาจจะเสียเวลาหน่อยเสียเวลาชาร์จสักครึ่งชั่วโมง 20 นาทีอย่างเงี้ยครับ มันจะมีโหมดให้เล่นแล้วก็ไอ้โหมดที่ผมพูดค้างไว้นะครับ ก็คือ ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรอะแต่ว่ามันจะขับ auto เองอะแบบตามตูดรถคันข้างหน้า ซึ่งมันใช้ชีวิตง่ายมาก แบบไปเจอสยามเจอพารากอนรถติดๆเงี้ยแล้วก็กดใช้โหมดนี้แล้วก็ให้ขี่ไปเองเราก็แค่คุมพวงมาลัยเอา แล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งคือกล้องมันชัดทุกอันเลยครับ แล้วมันก็เป็นแบบรอบคัน ขี่มั่นใจเลย ตอนแรกๆกับผมก็เหวอนะ เพราะว่าผมมาจากรถที่แบบ manual มากๆ อย่าง Toyota Yaris ผมเงี้ยก็เป็นเกียร์ MT อย่างเงี้ย เออ แล้วมันก็ไม่มีกล้องอยู่แล้วอะซึ่งถึงมีอย่าง Vios ผมมีกล้องก็ไม่ได้ดีถึงขั้นเนี้ย มันก็มีแค่กล้องหลังแล้วแบบกล้องหลังก็มันสู้ไม่ได้ครับ อันนี้คือจากผู้ใช้งานจริงนะ ไม่ใช่ว่าเอาแบบเอาแบรนด์นู้นแบรนด์นี้มาเปรียบเทียบนะครับ คนที่จะซื้อรถไฟฟ้าผมแนะนำอย่างนี้ครับ อย่างผมอะผมเป็นคน Anti รถไฟฟ้ามาตลอด แต่ผมเปลี่ยนแนวคิดเลย เมื่อราคารถมัน 499 ใช่ไหมผมมองว่าราคาเนี้ย 5 ปีระเบิด ผมโอเคแล้วหนึ่งเลยคือเราต้องเตรียมใจว่ามันไม่ได้อยู่กับเรา ยาวได้ขนาดรถสันดาปธรรมดา ความคุ้มค่า ผมมองว่าระยะ 5 ปีอะผมโอเคหนึ่งเลยรถอะมันแค่ 499 แล้วรถมันก็ขี่ดีในช่วงที่แบบมันยังไม่ถึง 5 ปีอะผมโอเคแล้ว แต่ผมก็ยังพูดอะไรไม่ได้ เพราะว่ารถคันนี้ผมเพิ่งออกมาไม่ถึงเดือนไง ผมยังไม่เจอปัญหา ยังไม่เจอสิ่งที่เขาดราม่ากันในกลุ่มว่าแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างงู้นอันนั้นมันเป็นอย่างนี้ ปัญหาเดียวที่ผมเจอแล้วผมรู้สึกไม่ชอบกับรถคันนี้คือช่วงล่างครับ มันแย่ไหมหรอ แย่นะ ผมไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามันแย่เพราะอะไรแต่ความรู้สึกของผมอะผมขี่รถแต่งรถเตี้ยมาอย่างเงี้ยผมก็ใส่สตัดใส่นู่นใส่นี่หรือแม้จะเป็นรถเดิมๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามัน firm กว่า คันนี้ เคยลองไปนั่งศึกษาในกลุ่ม พี่ๆที่เขาแบบว่า อยู่ในกลุ่ม BYD อย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าเพราะว่ารถมันหนักรถมัน หนักกว่ารถปกติ แล้วก็เซ็ตโช้คมาเซ็ตโช้คมาแบบว่า อ่อนเกินไป เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมไม่ชอบเพราะว่าพอเวลารถไฟฟ้าครับมันออกตัว รถมันตั้งอย่างนี้เลยรถมันแบบปื๊ดอย่างเงี้ย แล้วพอเบรกมันเป็นเงี้ย พอรถไฟฟ้าแรงจีเยอะมาก เหยียบปุ๊บมันไปวีด พอเบรกมันก็กระดกเงี้ย มันเลยทำให้คนข้างหลัง นั่งแล้วปวดหัวเพราะว่า รถมันอย่างเงี้ยตลอดอะ ช่วงล่างมันโยนตลอด เข้าโค้งแรงๆนี่ ไม่ได้เลยเนี่ย นี่คือข้อเสียเลยที่ผมเจอในระยะ3 อาทิตย์เนี่ยแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึก มันไม่ได้เป็นข้อเสียหรอกผมอาจจะแบบเยอะไปเอง ผมรู้สึกว่าแอร์เขาอะ มันเย็นไม่ทั่วส่วนตัวผมนะ ผมซื้อเองใช้งานเองอะ ผมรู้สึกว่าแอร์เนี่ย ไอแอร์มันเนี่ยสี่ห้าตัวอะไรเนี่ย มันเย็นไม่ค่อยทั่วผมลองแก้ปัญหาโดยการใช้เปิดแอร์เท้าปรากฏว่า มันหรี่เกินข้างบนเนี่ย ข้างบนมันหรี่เกินไป แต่ถ้าเป็นรถน้ำมันอ่ะมันจะแบบควบคุมให้มันแบบ ใกล้ๆกัน ข้างบนก็จะไม่เย็นเกินข้างล่างก็จะไม่เย็นเกิน แต่เนี่ยคือสมมติว่าเราเปลี่ยนเป็นระบบแอร์เท้าใช่ป่ะ ข้างบนน่ะมันหรี่แต่ข้างล่างมันหนัก ข้างล่างมันแบบเย็น เท้าเย็นเลยอ่ะอันนี้คือข้อที่ผมแบบติอยู่ในใจส่วนตัวนะครับแต่ว่ามีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบ คือระบบเบรกออโต้แต่อย่างพี่ๆผมที่เขาแบบขี่รถบางรุ่นอย่างเงี้ยอย่างฟอร์ดอย่างนู่นอย่างเนี้ยเขาบอกเขาชอบนะแต่ส่วนตัวผมอะผมไม่ชอบเพราะผมเป็นคนขี้ผวาบางทีเราเห็นแล้วแหละว่าแบบเราเห็นแล้วแหละว่าข้างหลังเราอะสมมติว่าข้างหลังมีเสาเราเห็นแล้วแหละแล้วเราก็คิดอยู่แล้วว่ามันจะไม่โดนแต่เรดาร์คันนี้มันจับในระยะ50 เมตรหรือ20 เมตรไม่รู้อะ ถ้ามันใกล้เกินมันเบรกแบบป๊อป เหยียบป๊อปอย่างนี้เลยนะอันนี้ผมไม่ค่อยชอบเพราะผม ผวากับมัน เคยจะจอดรถแล้วแบบว่า มันใกล้เกินแล้วมันก็เหยียบปุ๊บ ตกใจนึกว่าแบบถอยชนอะไรสักอย่างไงแล้วก็ระบบออกเลนระบบ cruise control อะไรก็ปกติเหมือนรถทั่วไปเลยครับเนี่ยจับสมมติว่านี้นะ ผมก็จับระยะคันข้างหน้าเนี่ยไม่ได้ใช้เท้าไม่ได้ใช้อะไรแล้ว ให้เขาขี่ auto เบรก auto เนี่ยเขาก็เบรกให้ เบรก auto ไปเลย แล้วก็ออกเลนก็จะมีโหมดที่แบบ สมมุติแบบว่าเรากลัวหลับในอย่างเงี้ยก็เปิดโหมดออกเลนไว้ ถ้าเราแบบรถมันเอียงไปออกเลนอย่างเงี้ย มันก็จะตีรถเรากลับมา แล้วก็จะสั่นพวงมาลัยเพื่อให้แบบเหมือนเตือนตลอดว่าแบบเราตื่นเราต้องตื่นอะ อันนี้ผมชอบสำหรับใครที่อยากจะซื้อรถรุ่นนี้ก็ลองศึกษาดูก่อน ก็ลองทำใจดูก่อน ส่วนตัวผมอะที่ผมซื้ออะอย่างที่บอก ผมมองว่าราคาเนี้ย 5 ปีแบตเสื่อมขี่ไม่ได้ ผมโอเคแล้วกับราคานี้นะครับ เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มันก็ต้องมีเวลาเสื่อมเสียของมันขนาดซอฟต์แวร์มันยังมีอัปเดตตลอดเลยเหมือน iPhone นะครับ เหมือนโทรศัพท์เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าปกติอะเราต้องเตรียมใจตรงนั้น แล้วก็มองความคุ้มค่าของเราว่าเราจ่ายไปเท่านี้ เราคุ้มค่าไหม แล้วคุ้มค่าของเราอะระยะกี่ปีถึงจะคุ้มค่า อย่าไปมองถึงขั้นแบบโอ้โห15 ปี มันก็ขี่ได้นะครับ ถ้าคุณแบบว่า มีเงินพอที่จะเปลี่ยนแบตมัน มีเงินพอที่จะ service อย่างโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ย คุณใช้ iPhone 15 เนี่ย คุณใช้ 5 ปี 6 ปีอ่ะคุณก็ต้องเปลี่ยนแบตแล้ว เหมือนกันเลย แต่แค่ราคามันต่างกันแค่นั้นเอง แล้วก็ส่วนเรื่องคนชอบถามเยอะมาก ประหยัดจริงไหม ประหยัดกว่ารถน้ำมันจริงไหม ผมตอบได้เลยเนี่ย ผมใช้มาทั้งหมด 4,000 กว่าโล ผมเติมไฟฟ้าไปประมาณ 2,000 บาทมั้ง อันนี้คือเติมตู้นอกนะครับ ผมไม่มีตู้ชาร์จในบ้านเพราะว่าไม่อยากติด ประหยัดไหม ประหยัดครับ ไฟฟ้าเติมรอบหนึ่งผมเคยเติมจาก 20 เป็น 80 ก็ประมาณ 200 300 ประมาณนี้ไม่ข้าม 400 500อ่ะ แต่สิ่งที่มันไม่ มันมาชดเชยกับค่าน้ำมันคือหนึ่งเลยประกันเนี่ยเราโดนแน่ๆ เพราะว่าประกันแพงมากรถไฟฟ้าก็แล้วแต่รุ่น อย่างรถผมก็ 20,000 กว่าบาท 30,000 ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ยังไม่ได้ต่อเพราะรถมันป้ายแดงอยู่ เขาให้ฟรีมาประกันชั้นหนึ่ง 2-3 หมื่นเนี่ยประมาณนั้นแหละ แต่ได้ข่าวมาว่าเทสลา50,000 กว่าเกือบ60,000 อันนี้ก็แล้วแต่คนที่จะซื้อแหละว่ามานั่งดูว่า เฮ้ยถ้าเราขี่รถน้ำมันเรา เติมน้ำมันเรา service เราประกันเราถูกกว่าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ความคิดของคน ยังไงก็ลองดูครับเผื่อไว้เป็นทางเลือก เผื่อใครอยากซื้อรถรุ่นนี้อยู่ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ ถ้า อยากซื้อยังตัดสินใจอยู่ก็ ลองศึกษากันดู แต่ส่วนตัวผม3 อาทิตย์นี้ผมโอเคผม รู้สึกดีกับการขับรถมาก ก็ยังไงวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ก็ฝากดูกันด้วยนะครับ เจอกันครับทุกคน